เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมได้เวลาแล้วนะครับ กับการที่เราจะกลับมาเปิดตู้กาชากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นช่วงเวลา cycle ทรมานแห่งปีนะครับที่ตอนนี้นะเหมือนกับว่าเกมเนี่ยจะทำการปรับเวลานะครับในการเอาตู้เข้านะครับผมนั่นก็คือให้เป็นทุกช่วงเวลาตอนเช้าที่เกมมัน reset ภารกิจอะไรนู่นนี่ใหม่แล้วก็เอาตู้เข้ามาตอนเช้าเลยนั่นเองนะครับซึ่งประเทศอื่นมันก็อาจจะเป็นเวลาอื่นไงแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเวลาแบบเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคือผมยังไม่ตื่นนะฮะคืออาจจะมีลุกไปฉี่บ้างแต่ว่าคือไม่พร้อมที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้เวลาที่เราจะ <laughs> ผมนี่แหละฮะจะแหกขี้ตาทะลุขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูตู้กาชาตู้นี้นั่นเองนะครับกับโกฮังแล้วก็กาลิกจูเนียร์นะครับผมผู้นำ Heavenly Event นะครับผมที่ผมบอกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดตู้นี้นะฮะใครที่ดูคลิปนี้จนถึงเวลาตอนนี้แล้วเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดตู้กาชาเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะยังชั่งใจหรือคุณอาจจะคิดยังไงกับตู้นี้อยู่นะครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องเปิดนะครับผมอย่าเปิดนะครับข้ามไปเลยได้ก็ดีนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับโกฮังตัวนี้นะครับมีประโยชน์ในการเล่น chain battle นะครับซึ่ง ไม่ได้เล่นเองไงเอาให้เพื่อนเล่นนะครับ <laughs> ใครเป็นผู้ใจดีนะครับก็จะอยากสนับสนุนเพื่อนในการใช้ chain battle ได้สะดวกขึ้นก็เปิดนะครับแต่ว่าเอาไปเล่นเองจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งครับผมเป็นตัวที่มี unit super ด้วย stack defense ได้นะครับ support defense ให้ทีมด้วยนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับโกฮังตัวนี้นะฮะส่วนตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคือกาลิกจูเนียร์นั่นเองนะครับผมที่เป็นตัว support ให้กับทีมได้นะครับผมที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวร้ายนะเป็น Extreme Class Ally คีสาม Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าร้ายกาจทีเดียวนะแต่ผมบอกเลยนะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ขาดแคลนตัว support ที่เป็นพิเศษมากหรอกเพราะว่าผมมีมาชินโทวะนะครับผมที่สามารถทำการ support ได้ดูเดือดไม่แพ้กันกับกาลิกจูเนียร์นะครับก็ เลยไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับแถมผมแบกมาชินโทวะไปทะลุทุกด่านทุกด่านได้แบบสบายอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งฝีมือของกาลิกจูเนียร์สักเท่าไหร่นะครับแต่ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับใครที่แบบว่าไม่มีตัว support นะครับกาลิกจูเนียร์ก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับเอาไปเล่น chain battle ได้ด้วยเหมือนกันมั้งนะครับมั้งนะฮะ <laughs> ส่วนตัวโกฮังนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะสนับสนุนให้ทุกคนเปิดเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้ผมเองอ่ะก็ไม่ได้จะมาเปิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีเวลาที่เราจะพูดคุยกันมากขึ้นนะครับผมมาดูโปรโมชั่นก่อนนะผมก็ยังไม่ได้จิ้มนะถือว่าเป็นแพ็คโปรโมชั่นที่ก็ธรรมดานะครับเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากส่วนนี้น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือตั๋วปีลาฟนั่นเองนะครับผมที่มีมูลค่า หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าก็ก็ก็โอเคมั้งนะครับ ลองดูซิว่าเรามีสมมุติ special แล้วเราจะไปซื้อแพ็คของ Hidden Potential นะครับผมอันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ หกร้อย สามร้อยยี่สิบ นะครับผมส่วนอันนี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับได้ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ ได้ตั๋ว ยี่สิบ ใบคุ้มกว่าเยอะนะครับ แต่ถามว่าเอาจริงๆซื้อไปเปิดจริงๆก็คุ้มไหมมันก็น่าเสียดายตังค์อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็เหมือนกับสอง multi อ่ะเพราะฉะนั้นก็โอเคแถมสอง multi ที่ได้การันตีตัว feature ด้วยนั่นเองนะครับผม feature ในที่นี้หมายถึงว่ามี หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมที่เป็น เอ เอส อาร์ feature นะครับ แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวใหม่หรืออะไรนะ แต่ว่าถ้าได้กาลิกจูเนียร์เนี่ยก็นับว่าเป็นตัว feature เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะฉะนั้นใครอยากลุ้นก็โอเคนะ มีโกจิต้านะครับที่ดีนะครับ โกฮังอนาคตตกยุคนรกแตก <laughs> ตัวนี้พิกโกโลก็พอดีดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะ หลังจากมีพิกโกโลเขียวมาก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้หรือเปล่านะครับ แต่มันก็พอใช้ได้อยู่แหละ Android สิบสาม นะครับ ก็ตัวโปรดของผมนะครับ ออกทุกตู้ที่มีมันนะครับ มีมันไม่ได้เลยนะครับ ผมว่าผมตัวนี่ก็ไม่น่าพลาดนะครับ มันก็น่าจะโผล่มานะครับผม แล้วก็โกคูบลูไคโอเคนนะครับ ที่ก็ใช้อะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็รอวัน อี ซี เอ ไปในอนาคตนะครับ ในช่วงนี้ก็ตกยุคอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีม ยู เจ็ด หรือ Universe Survival Saga นะครับ ก็ไม่ได้มีค่าอะไรให้เล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้ผมก็บอกเลยว่า value ค่อนข้างต่ำนะครับ ใครที่สามารถเก็บสะสมเพชรไปได้เพื่อที่จะไปเปิดตู้ Dragon Ball Hero อะไรอย่างเงี้ยนะ คุ้มกว่านะครับ เพราะว่ายังไงสิ้นปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังจากที่อีเวนต์นี้จบอีเวนต์หน้าตู้อะไรก็ไม่รู้เข้ามา ก็น่าจะมีนะครับในส่วนของการ collab กับ Super Dragon Ball Hero อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงสิ้นปีที่เราจะมีตู้โกจิต้าเขียวที่น่าเปิดกว่าพวกนี้เยอะนะครับ ใครเก็บได้ก็เก็บไปนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เรามาดูข่าวสารบ้านเมืองกันดีกว่านะครับ ว่าอีเวนต์นี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม อย่างอื่นก็ตู้แล้วก็ตู้ category Heavenly Event เนี่ยโหโคตรเน่าเลยนะ <laughs> ใครเปิดนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงด้วยฮะ Mysterious Ritual เอ่อด่าน Dokkan Awaken นะครับผม New Story Event ที่เอาไว้เก็บตัวพิกโกโลใหม่นั่นเองนะอืมเป็นอะไรที่ดีนะครับ Brilliant Autumn Pack นี่คือไอตัวนี้ที่เราบอกนะครับ Virtual Dokkan ใหม่นะครับผม Story ด่าน อี ซี เอ แล้วก็มี อี ซี เอ Cooler มาแล้วนะครับผมว้าวนะครับ ดีมากๆนะครับ เป็นถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะดีที่สุดในการเฉลิมฉลองอีเวนต์นี้นะครับผมนั่นคือ อี ซี เอ Cooler เหลืองที่โคตรเก่งเลยนั่นเองนะครับ ดูเดือดมากมีตู้ category Super Saiyan มานะครับ ที่ไม่น่าสนใจอย่างรุนแรง แล้วก็ยังมีอีเวนต์ Dragon Ball จี ที อีเวนต์ของพวกอันเก่าๆ ที่ไม่น่าสนใจด่าน Dokkan เปิดทุกวัน Extreme Z Area จี ที Edition Extreme Z กิรุ What มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอไม่มี Super Battle Road ใหม่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจใหม่เลยเหรอครับเรียกได้ว่าโคตรแห้งนะครับผมแห้งบรมมาแห้งสุดแห้งเลยนะครับผมอย่างอื่นนี่แทบไม่ต้องเปิดไปดูเลยนะครับผมโอ้ my god อ๋อ holy shit นะครับ เอ่อผมบอกเลยนะครับว่า <laughs> ควรจะข้ามอย่างแรงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไหนๆตู้มาเดี๋ยวขอเวลาผมแบบว่าจัดแพ็คแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันเล่นๆสักหน่อยดีกว่านะเอาละครับได้เวลาที่เราจะเปิดตู้กันแล้วนะครับผมก็มีตู้เพชรกับตู้ตั๋วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมว่าเราน่าจะมาเปิดตู้ตู้เพชรกันสักนิดหนึ่งไหมแบบสะบัดเกลืออะไรอย่างงี้ก่อนนี่ไหม <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่าตู้ตั๋วไปเลยแล้วกันให้มันจบๆนะเผื่อว่าจะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะครับโอวาริดะ ผมขออะไรก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นกาลิกจูเนียก็จะดีนะครับผมโอ้เป็นเวจิต้าสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ฟิวชั่น โนเซโน โอเคอย่างน้อยก็คือไม่ได้กาลิกจูเนียแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับน่าจะได้แบบว่าตัว Dokkan Festival นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้อยู่นะครับดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ จะออกมาเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมนะครับผมน่าจะใช่นะครับโอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายนี่มันการันตีนะครับไม่แน่เราอาจจะได้กาลิกจูเนียอีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่มาทุกตู้ครับโกคูบูไคโอเคนนะครับผมบอกเลยนะฮะ แล้วก็ไอหมายเลขสิบสามอีกเหมือนกันครับอีกตัวหนึ่ง ตัวโปรดผม มันเสนอหน้าทุกตู้นะครับบอกเลยค่อนข้างทรมานนะครับการเปิดตู้นี้นะครับผมไม่ค่อยอยากจะเปิดเท่าไหร่แต่ว่าก็ ให้มันแก้คันนะครับแก้คันมือไปเก็บเพชรไปตอนสิ้นปีดีกว่า โกฮังโกฮังรัวๆนะครับมาเป็นปุ๋ยนะพวกนี้นะครับ อือฮึเบอร์โกส พิโกโล และก็พิโกโล <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ดีที่ไม่ใช่ Android สิบสาม นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหน่อยนึงนะครับได้สอง Dokkan Festival ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บช้ำน้ำใจนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าได้ทั้งโกคูบูไคโอเคนนะแต่ว่าพิโกโลตัวนี้ดาวลุงครับตัวสุดท้ายพอดีนะครับก็ยังเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ แย่น้อยหน่อยนึงนะฮะถือว่าไม่แย่มากนะครับก็ก็ยังดีนะครับมา ทำดาวลุงสักนิดนึงแล้วกันนะครับปลดให้มันเรียบร้อยไปซะแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้เพชรกันอีกสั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 ก multi สอง multi แล้วกันนะเออแบบเล่นๆหน่อยขำๆนะฮะอันนี้พิโกโลแบบนี้ไปเลยนะครับ นะฮะสายเบิ้ล <laughs> โอเค มา ตู้เพชรกันต่อนะครับสักนิดนึง ให้มัน นิดนึง <laughs> สอง multi อ่าสิบเจ็ด สิบแปดโอเค ฟิวชั่น ถือว่ามาได้สวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นเซโนจะดีมาก ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งที่จะได้ก็คือโกฮังอนาคตสีม่วง <laughs> อีกตัวหนึ่งก็ขาดเหมือนกันครับดาวลุงเหมือนกันครับ ออกมาเป็นตัวอะไร อืม หมายเลขสิบสามแน่เลยวะ <laughs> แม่งมาตัวสุดท้ายอีกแล้วหมายเลขสิบสามอีกเหมือนกันครับอีกตัวหนึ่งตัวโปรดผม
ตัวโปรดผม
โกเทนโอ้โหแม่งเสียวว่ะโอ้กูว่า <laughs> มาเปิดตะมีอะไรเนี่ยอุตส่าห์เสียเพชรเพื่อมาหามันเลยนะเว้ยมันบอกว่านี่ไงกูมาแล้ว <laughs> โคตรเสียดายเพชรเลยนะครับผมไม่น่าเปิดที่เฮียเพื่อที่จะมาเอาหมายเลขสิบสามนะครับบอกว่ากูอุตส่าห์หลบอยู่ในตู้มึงยังอุตส่าห์มาเปิดหาอีกนะ <laughs> ผมว่าพอแล้วดีกว่าว่ะไม่ไหวว่ะไป multi ต่อไปไม่ได้แหละแม้ว่าจะมีโกจิต้าหรือตัวหาอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยไอตัวพวกนี้เนี่ยมันควรจะออกมามันก็ไม่ยอมออกมานะครับมันก็ออกมาเป็นไอเบือกสามตัวนะครับที่แบบว่าหลังท้ายตู้นะครับให้กับผมนะครับมันเป็นการบอกอยู่ลำไรนะครับว่ามึงไปโชคดีตู้ฉลองเถอะเราจบแบบดวงซวยๆบ้างดีกว่านะครับจบแบบดวงดีมาเยอะ <laughs> โอเคนะครับผมและนี่ก็คือการเปิดตู้ของโกฮังนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับมาตามล่าหมายเลขสิบสามจนได้นะครับแบบไม่ต้องสืบนะครับผมก็เป็นอุทาหรณ์ไปนะ <laughs> ใครเปิดได้ก็โชคดีไปนะครับแต่ว่าผมบอกเลยครับมันไม่ค่อยได้มีประโยชน์อะไรในการเล่นในอนาคตสักเท่าไหร่นะนอกจากเอาเพื่อนยืมใน Chain Battle นะครับผมไปรอ hype กันสิ้นปีคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ